กุลนั้นชื่อจริงกิติเดชเชื้อสิงห์นะครับอายุ 20 ปีเป็นชาวท่าตะเกียบครับฉะเชิงเทรานี่เองเมืองหลวงพ่อพุทธโสธรชกมาทั้งหมด 43 ครั้งครับครั้งท้ายชนะคะแนนเริงศักดิ์ไฟสตาร์ยิมคุณดลเดชสัจจวีรกุลครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมณีแดงศักดิ์พนีเป็นเทรนเนอร์ ชาตรีเมืองระยองอายุ 21 ปีครับ เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับชกมา 65 ครั้งครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนชูวงศ์สิทธิเทพพิทักษ์ คุณอาทิตย์หออัศดาวุฒิครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแสนรักสจิตพัฒนาเป็นเทรนเนอร์น้ำหนักเท่ากัน 124 ปอนด์ชั่งเมื่อเช้านี้
ครับ เป็นมวยที่เพิ่งขึ้นมาครับทางด้านฝ่ายแดงนี่การผ่านมวยประสบการณ์ต่างๆนี่ดูจะเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ เป็นรองทางด้านชาตรีเมืองระยอง รายนี้จังหวะฝีไม้ลายมือเฉียบขาดครับ124 ปอนด์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ดูครับว่ามวยรุ่นน้องวันนี้จะผ่านรุ่นพี่อย่างชาตรีได้หรือไม่แข้งซ้ายลูกนี้จับไปที่ลำตัวนี่ถ้าเป็นลูกชิงดำแล้วก็อย่างนี้เข้าโกรับชัยไปเลยนะถือว่าสวยงาม ในช่วงนิดๆครับ คุณโง่ เซียนโง่สิทธิ์บางประจันครับเป็นผู้นำพามาเอง แล้วก็ยังมีอย่างเก่งกาจ ส.วีระกุลนี่ก็หลังจากที่เคยเป็นแชมป์มวยรอบแล้วก็เลิกไปแล้วตอนนี้ก็มาเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่าย ส.วีระกุล อ้วนใหญ่ครับ นักมวยมาเลิกไปไม่ทันไม่ถึงปีมาใหญ่อย่างชนิดที่จำไม่ได้เลยเก่งกาจ ส.วีระกุล ครับ ก็ดังอยู่ดูเชิงกันก่อนครับ ในยกที่หนึ่งก็จัดว่าเป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่ แข้งซ้ายนี่ทำงานได้ดีครับทางด้านเดชฤทธิ์นี่ ยับซ้ายเตะขวา ขยับเข้าไปครับอาวุธทำท่าจะออกถูกทางด้านเดชฤทธิ์สกัดด้วยลูกถีบไว้ก่อนลูกถีบนี่ต้องยอมรับว่าเป็นลูกที่แล้วว่าเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ได้ดี
แม่สมัยก่อนๆนี่คุณชาญชัยก็อาจจะดูมวยแล้ว ชื่อเดชฤทธิ์เนี่ยโอ้โหเดชฤทธิ์ อิทธินุชิต
ครับ
หรือว่าเดชฤทธิ์ยนตรกิจเนี่ยโอ้โหตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียว
ก็คือว่าต่อยขับเคี่ยวมากับชุดของอดุลศรีโสธร ประเภทเรือย่างสามขุมครับลายนี้นี่ทรหดอดทนใจเกินร้อย
ทีนี้เรื่องของเดชฤทธิ์นี่ต้องคุยกับคุณสมมาตร
ครับ เดชฤทธิ์นี่ตอนนี้ก็เป็นทหารสารวัตรนะ เป็น ตอนเมื่อก่อนนี้ผมเจอก็สิบเอกนะสิบเอกปลิวเขาเรียกสิบเอกปลิวตอนนี้คงจะเป็นจ่าไปแล้วนะ
ครับ
รายนี้ก็เป็นนักมวยที่เรียกว่ามีลีลาการชก สวยงามครับประเภทย่างสามขุมเข้าไปชก สำหรับมวยคู่นี้ก็ ฝ่ายทางด้านน้ำเงินนะครับชาตรีเมืองระยองนั้นจะเก๋าเกมกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเอาความสดแล้วต้องเดชฤทธิ์ ส.วีระกุลครับสดใสขึ้นมา
แม่มวยที่จะเข้ารายการศิลปะมวยไทยขนมต้มนี่ เดี๋ยวจะเรียนให้ทราบต่อ
ครับก็มีหลายสายนะครับ
ครับ
อย่างใจหาญบ้านส้นนี่ก็จากระยองภาคตะวันออกนะครับ
แถวระยอง ฮะ
แล้วก็อะไรฮะคุณประกิตปีสมัย
คุณหัว
นี่หุ่นหัวปากช่อง
ก็แถวฮะ
บี้บังลี่เทพธรรมะ
ครับ ฮะ
อูดวันทรงชัยโอ้โหหลายสายเยอะแยะ
ก็แต่ละคนนี่ล้วนแต่มีฝีมือครับเรียกว่าจัดเจนในอยู่ในวงการมวยมาหลายสิบปีครับ
ครับ
อย่างคุณหัวนี่ก็แถวอดิศรสระบุรีโดยเมื่อวันที่9นี่เก็บแสนกว่าครับ
โอ้ดีมาก
ในศึก ดาวรุ่งสอเพลินจิตวันนั้น
ครับ
และแฟนๆที่รอจะชมรุ่งราวีสอเพลินจิตเนี่ยอีกหน่อยก็ได้ชมรายการศึกวันทรงชัยหรือว่ารายการศิลปะมวยไทยขนมต้ม
ครับ ฮะ ก็ติดตามชมก็ถือว่าเป็นมวยรุ่นเล็กตอนนี้ก็ถือว่าเบอร์หนึ่งครับในน้ำหนัก100 ปอนด์รุ่งราวีสอเพลินจิต
ยกที่2ครับของมวยคู่ที่7ฝ่ายแดงนั้นดาวรุ่งพุ่งแรงเดชฤทธิ์ ส.วีระกุล ฝ่ายน้ำเงินชาตรีเมืองระยองเจ้าของจังหวะ2อันแนบแน่นนะครับ เป็นมวยจังหวะ2ดีมาก ครับ ระยองกับ โคราชนะครับคู่นี้ เตะขวาลูกนี้เฉียดไป
ท่านผู้ชมสังเกตดูให้ดีดิพอมวยเล็กๆก็จริงนะครับในรายการประเภทมวยรุ่นกระต่อรุ่นยาวเนี่ยน้ำหนัก105 106ก็ชกกันแบบใกล้เคียงและเป็นมวยที่มีลีลาการชกศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันครบถ้วนและเป็นมวยที่น้ำหนักเยอะๆอย่างนี้ก็ยืนมวยวางมวยออกรูปมวยนี่สังเกตให้ดีว่ารายการศิลปะมวยไทยขนมต้มนี่คัดมาเลยนะครับที่จะออกทีวีแฟนได้ชมกัน
ครับ ก็สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับมารายการเปิดโลกทีวีนัดอีกนัดหนึ่ง ดูครับนักมวยเอกของทางด้านศึกวันทรงชัย จะมาชกให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นประจำและโดยเฉพาะยิ่งมวยรอบฉลามบุกนี่จะมีเร็วๆนี้นะครับ คอยติดตามฟังข่าวคราวการเคลื่อนไหวยกที่2ครับยังแรกกันปรับปลายแข้งต่อแข้งโอ้โหชาตรีเตะลูกนี้หลุด เสียหลักล้มลงไปครับ วิทย์จะโดนแถมก็ให้แล้ว ดูแล้วจะกินเดชฤทธิ์ชักจะยากเข้ายากเข้าเลย เดชฤทธิ์แน่นๆครับ เป็นมวยที่ค่อยๆขึ้นมา ก็อีกไม่นานเกินรอแล้วครับ นักมวยเหล่านี้จะขึ้นไปแน่ ช่วงนี้ ทั้งคู่ ยังแลกกันด้วยแข้งเป็นส่วนใหญ่ ขวาต่อขวา นะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่ 23 ป้องกันแชมป์ PABA นะครับ สถาบันใหม่ที่นักมวยไทยเราเป็นแชมเปี้ยนโลกอยู่ 2 คนด้วยกัน คือจูเนียร์ฟลายเวทพิชิตชอศิริวัฒน์ นะครับแชมเปี้ยนจะป้องกันกับมูฮัมหมัด ลาสเมกจากอินโดนีเซีย แล้วก็จูเนียร์แบนตัมเวทไอหมัดไซโคนรกยกไทยสิทธิ์อกับลูคัสแมทธิวจากออสเตรเลีย เดอะมอลล์เจริญทองจะพบกับหานศึกนะครับสดลูกหนองยังทายกับเด่นเก้าแสนเก้าวิชิตธงชัยต่อศิลาชัยกับพรศักดิ์เมืองสุรินทร์ชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยกับสิงห์ทองลูกหลังศรีและกับพลหัดน้อยสอเพลินจิตกับแสนเก่งสอวีรกุล
ครับและอย่าลืมว่าในวันเสาร์หน้าครับศิลปะมวยไทยในขนมต้มนัดพาโลกจริงๆครับมาดูชัดชัยไผ่สีทองชกเป็นผู้นำรายการกับเด่นเมืองสุรินทร์แล้วดูวังจันน้อยชอทับทิมโตกับประยุทธ์ณพินทรนี่เป็นคู่มวยในวันเสาร์หน้าครับมีช่อง 5 ถ่ายทอดสดในเวลา 4 ทุ่มเศษๆครับ
ยกที่3ครับผัดกันล้มผัดกันลุกครับ ทางด้านชาตรีนั้น จับเอาเดชฤทธิ์ทุ่มไปทีหนึ่งเดชฤทธิ์ก็ทุ่มชาตรีลงไปทีหนึ่งยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ครับส่วนใหญ่แล้วจะสู้กันด้วยแข้งก่อนครับเรื่องของวงในนี่เก็บไว้ก่อน นะวงในนี่จะเห็นว่าถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเรื่องของแข้งสู้ไม่ได้แล้วก็ต้องไปสู้กันที่วงใน ตอนนี้ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับสงครามแข้ง โอ้โหลูกนี้ ที่มุมโดยคุณโง่นี่ร้องออกมาเลยว่าแข้งซ้ายลูกนี้สวยงาม ดูครับเป็นมวยที่ออกแข้งหน้าแข้งซ้ายได้ดีทั้งคู่ติดบัง ต่างฝ่ายต่างขยับยังไม่ร้อนครับเครื่องถ้าเครื่องโอ้ยลูกนี้ติดแขนครับ ไม่งั้นจับไปที่ก้านคอก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างแลกคนละแข้ง ครับเป็นมวยรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ124 ปอนด์ เกี่ยวลูกนี้หงายเก่งครับลุกแบบช้าๆรุ่นน้องครับฝ่ายแดงแต่ฟอร์มดีไฉไลครับชนะตลอด ครับอาวุธที่ออกนี่ยังถือว่ายังไม่จะแจ้งกันเท่าไหร่ ต่างฝ่ายต่างแลกแข้งกัน นี่เป็นยกที่3ยังทำอะไรกันไม่จะแจ้งครับ ติดบัง ทำท่าจะต่อยครับแล้วก็มาเป็นเปลี่ยนเป็นวางแข้งซ้าย จะสังเกตเห็นว่ามวยคู่นี้นี่ตีนซ้ายคือแข้งหน้านี่เตะได้ดีทั้งคู่ครับอ้าวล้มอีกแล้ว
ครับมีลูกตัดล่างเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับเดชฤทธิ์ ส.วีระกุล นอกจากแข้งซ้ายแล้วขวาตัดล่างยังสวยงามช่วงชกดีครับ เป็นมวยมีอนาคตอย่างแน่นอนสำหรับ เดชฤทธิ์ ส.วีระกุลคนนี้
แต่ตามภาษามวยก็บอกรูปร่างโงเฮงน่ารักครับ
ครับ
จับเข็นลูกนี้ลงไหมไม่ลงลงไม่ลงเราก็แข้งฟ้าตัวเองเสียหลักครับเตะสูงไปหน่อย
เสียหายหลายแสนนะลูกนี้
ครับ
แต่เขาตัวเองเกิดล้มลงไปซะอีก ยังคงเดินเข้าหาเดชฤทธิ์ ชาตรีก็มาโดนอีก ก็พยายามโต้ครับชาตรีเป็นมวยหลักปักหลักดี
ที่จะออกทีวีและเป็นมวยรุ่นใหญ่ๆก็คัดมาอีกแล้วเหมือนกันฉะนั้น ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันทางททบ 5 รายการศิลปะมวยไทยในขนมต้มนี่ไม่ต้องห่วงเลยคือคัดออกมาแล้วแต่ละคู่แต่ละคู่นี่กลั่นกรองมาแล้ว ฉะนั้นวันนี้แฟนมวยชาวต่างประเทศก็มาชมกันเยอะนะครับ นี่ก็สมาคมนักศึกษาเก่าแล้วก็วิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลา นครินทร์ร่วมกับคุณวีรพงษ์แล้วก็วิศวะรุ่น 24 ขอเชิญร่วมแสดงความยินดีบัณฑิตใหม่และก็ร่วมสังสรรค์ระหว่างพี่น้องวิศวะมอ.วันเสาร์ 26 สิงหาคม เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ห้องบินทองชั้น 1 อาคารฐานเศรษฐกิจนะครับ อย่าลืมว่าเสาร์หน้านะครับเป็นการผ่านโลกทีวีช่อง 5 มาดูว่าฉัตรชัยไผ่สีทองจะชกกับเด่นเมืองสุรินทร์แล้วก็มีวังจันน้อยจะประทะกับประยุทธ์ณพินทร
ยก 4ครับ เดชฤทธิ์เดินแล้วครับตอนนี้ พอเล่นฝีมือมา3ยกแล้วยังทำอะไรชาตรีไม่ถนัด
ครับ
ตอนนี้เร่งเครื่อง
เซียนโง่ครับเซียนโง่พี่ชายเซียนแงนครับวันนี้เป็นผู้ควบคุมมาเองลงแส้สั่งเดินเข้าในแล้วในยกที่ 4ไม่ยอมให้เล่นเชิงด้วยเอาละครับดูว่าวงในจะตีได้หรือเปล่า ยังไม่ถนัดยังไม่หนักหนาครับ3ยกนี่แม่มองดูแล้วก็ยังบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าใครจะเหนือใคร อยู่ที่ยกนี้ครับถือว่าเป็นยกสำคัญ ครับต้องคุมให้ดีครับ ใครหลงนิดเดียวหรือหลุดไปหน่อยเดียวก็เสร็จเหมือนกันครับ เป็นยกสำคัญเป็นยกที่กรรมการต้องจับตาดูให้ดีๆด้วย
โต้ตลอดเหมือนกันครับเดชฤทธิ์ ชาตรีหวดมาแข้งขวาเดชฤทธิ์ก็โต้ด้วยแข้งขวา พยายามค้ำแทงฮะ เดชฤทธิ์เปลี่ยนเป็นตำรับเป็นค้ำแทงบ้างเพราะว่าช่วงชกมาฮุกซ้ายลูกนี้ของชาตรีฉวัดเฉวียนปลายคาง ยังไม่โดนครับโดนเป็นลงแน่
เข้า ฮะ เข้าหยุดหยุดครับยังเข้าไม่จริงเท่าไหร่ครับทางด้านเดชฤทธิ์นี่ ถูกถีบทำลายจังหวะออกมา ครับแข้งฝา หลุดครับลูกนี้มาโต้คืนแต่ติดเข่า ดูครับแกทำท่าจะเข้าขยับเข้าแต่เข้าไม่จริงครับทางด้านเดชฤทธิ์นี่ เป็นปัญหาเหมือนกันครับถ้าเข้าไม่จริงนี่
ครับ ชาตรีก็เป็นมวยจังหวะอยู่แล้วโอ้โดนแข้งซ้ายแต่ว่าจับลูกนี้ไถนาคืนไป เดชฤทธิ์ยังยืนไม่ดีโดนแข้งขวาอีก ชาตรีเริ่มระดมเตะโอ้เตะหลุด ไม่ได้นะครับ เตะหลุดนี่ชาตรีแกมวยจังหวะอยู่แล้ว หลุดอีกแล้วโดนอีกแล้วเตะหลุดไม่ได้ หลุดแล้วก็เป็นเสียเหลี่ยมแน่นอน
มาพอยกนี้ออกมาแล้วนี่ทางเดชฤทธิ์นี่โดนเยอะเหลือเกินนะครับเรียกว่าแก้แข้งขวาไม่ตกนี่แหละครับโดนอีกแล้ว เพราะว่าประสบการณ์ก็โดนถีบลูกนี้โอ้โหมอนยันหลักลูกนี้ เรียกว่าล้มหมดท่าไปเลยถ้าบัวชิงดำแล้วนี่เลิกคุยไปเลยเก็บจอไปเลยวันนี้
ครับ ครับ ออกมายกนี้นี่ครับไม่มีจ่ายครับมีแต่รับ อย่างนี้นี่ไม่ดีซะแล้วครับ
แม้เหลือไปเห็นที่มุมทางด้านมุมแดงดูเห็นเซียนโง่แล้วนี่เหนื่อยแทนลูกน้องเลยนะครับเดชฤทธิ์นี่รับเนื้อไปเลยทีเดียวยกนี้ชาตรีเริ่มฉายแวว เรียกว่าอะไรๆก็ออกไปสวยหมดเพราะว่าทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งสายตากรรมการผู้ห้ามธนงร่วมกรรมการเรือนเพชรนักมวยเก่า เดชฤทธิ์ขยับไปขยับมายังเข้าไม่ได้เพราะว่ายกนี้โดนเยอะเหลือเกิน
ครับ มวยเวลาหลวมหรือผิดจังหวะนิดเดียวนี่เสร็จเลยครับจะเห็นว่าอย่างคู่ชาตรีกับเดชฤทธิ์นี่นะครับพอเข้าไปรับแข้ง 2-3 แข้งตัวเองมีอาการเท่านั้นก็เรียกว่าจบเลยนะต้องเก็บฉากครับ รับสารภาพหมดยกที่ 4
จะชกอาหารศึกปราสาทหินพนมรุ้งแล้วก็มีสดลูกหนองยางทอยกับเด่น9 แสน 9วิชิตธงชัยตอศิลาชัยจะซัดกับพรศักดิ์มนสุรินทร์ชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยกับสิงห์ทองรุ่งรังสี แล้วก็มีพระธาตุน้อยสอเพลินจิตกับแสนเก่งโสรกุลนะครับนี่เป็นคู่มวยอาทิตย์ที่20 สิงหาคม
ครับยกสุดท้ายครับ ก็เลยเอาคุณโง่นี่เป็นเดือดเป็นแค้นลูกศิษย์แล้วครับพอยกที่ 4นี่ไปรับอาวุธของชาตรีซะเละตุ้มเป๊ะไปเลย ดูว่ายกนี้นี่จะมีลูกเฮงๆมาช่วยหรือเปล่า ครับแม่เจ้าตัวไม่ใช่มวยหมัดด้วย คงจะลำบากแล้วครับ ก็พยายามจะเข้าไปแล้วครับแทงซ้าย เหลี่ยมในก็ทำอะไรฝ่ายน้ำเงินยังไม่ได้ ครับ ชาตรีก็ต่อยแบบสบายๆครับ
รูปร่างดีนะครับทางเดชฤทธิ์แต่ว่าประสบการณ์มวยแก้ไขสถานการณ์บนเวทียังสู้ไม่ได้ต้องรอเวลาเหมือนกันบางทีบางครั้งเนี่ยดีขึ้นมาดีขึ้นมาก็จริงแต่ว่าพอมาเจอมวยประเภทรอบจัดกว่ากระดูกเหนือกว่าเนี่ย นักมวยที่รูปร่างดีจะต้องใช้เวลาแล้วก็รอเวลาในการขึ้นมาอีกเหมือนกัน
ครับ สำคัญครับบางครั้งเรื่องของกระดูกมวยนี่สำคัญครับดูอย่างสิงห์หนุ่มน้องกี่เผาอย่างนี้ถือว่ากระดูกไม่แข็งครับ ฮิปปี้เจาะเข้าไปที่ขา 3-4 ทีเท่านั้นเจ็บครับยางแตกแพ้ไป อย่างคู่นี้ก็เช่นกันพูดถึงการผ่านมวยแล้วทางด้านฝ่ายชาตรีนี่ผ่านดีๆมาเยอะครับ ประสบการณ์การแก้เกมมวยต่างๆแล้วฝ่ายแดงนี่ดูจะเป็นรอง
ครับก็เรียกว่า ทางด้านชาตรีนั้นคุมเกมแล้วครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆไม่รีบร้อน ค่อยๆยับไปคุมไปเพราะจังหวะฝีมือนะกินขาดครับ อย่างนี้นี่ นอกจากเรียกว่าฟ้าผ่ากลางวันกลางวันแล้วครับถึงจะเป็นไปได้ 23 กันยาครับอย่าลืมชมการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกสถาบันใหม่ TABA นะครับของสมาคมมวยโลก ป้องกัน2รุ่นครับจูเนียร์ฟลายเวทพิชิตชอศิริวัฒน์ แชมเปี้ยนจะป้องกันกับมูฮัมหมัดลัสแม็กจากอินโดนีเซียนะครับ จูเนียร์แบนตัมเวทไอหมัดไซโกนรกแชมเปี้ยนหยกไทยซิตอป้องกันกับลูคัสแมทธิวจากออสเตรเลีย นี่เป็น 23 กันยายนครับ ก็ชมกันได้ สู่โครงการนักชกไทยสู่เหรียญชัยโอลิมปิก ก็เชิญชมครับวันที่ 20 สิงหาคม เจริญทองเกียรติบ้านช่องจะชกสากลกับหานศึกปราสาทหินพนมรุ้ง สดลูกหนองยังคอยกับเหรียญ909วิชิต ธงชัยต่อศิลาชัยจะพบกับพรศักดิ์เมืองสุรินทร์ชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยกับสิงห์ทองลูกรังสีแล้วก็พระน้อยสอเพลินจิตกับแสนเก่งสบริกุล นี่เป็นนักมวยโครงการเงินแสนนะครับซึ่งหันมาชกมวยสากลสมัครเล่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในรายการโครงการนักชกไทยสู่เหรียญชัยโอลิมปิกวันที่ 20 สิงหาคมครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับจะหมดยกสุดท้ายฝ่ายแดงเดชฤทธิ์น้ำเงินชาตรีตอนนี้หมดยกสุดท้ายแล้ว กรรมการผู้ห้ามธนุงหรือว่ากรรมการเรือนเพชร ก็ทำตามหน้าที่ต้องรับใบคะแนนจากกรรมการข้างล่างทั้ง3ท่านก่อน แล้วก็ชูมือให้นักมวยฝ่ายน้ำเงินคือชาตรีเมืองระยอง ชนะคะแนนเดชฤทธิ์ ส.วรกุลเดี๋ยวสักครู่หนึ่งชมมวยคู่ใหญ่เลยน้ำหนัก